อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ทุกคนนะคะ ที่อยู่ทางบ้านนะคะ เป็นไงบ้างคะเอ่ย ช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะ อยู่บ้านกันจนเบื่อแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูโรสนะคะ จะมาแนะนำแล้วก็อธิบายแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของสีค่ะ ว่าสีเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างเนาะ เห็นสวยๆ งามๆ กันภาพเขียนมั่ง อะไรที่ว่าเขาทำกันนะคะ มันมาจากสีอะไรบ้างนะคะ สีมีหลากหลายหลายสีมากค่ะ หลายชนิดหลายประเภท แล้วก็แต่ละชนิดแต่ละประเภทเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ อ่านบางอย่างก็อาจจะใกล้เคียงกัน แต่บางอย่างก็แตกต่างกันไปเลยนะคะ มาเริ่มสีที่แบบว่าทุกคนจับต้องกันตลอดนะคะ จับต้องกันตั้งแต่เล็กๆนะคะ ก็คือสีอะไรคะ ก็ยังครูก็ยังไม่มั่นใจว่าทุกคนจะจับต้องสีไม้ก่อนหรือว่าสีเทียนอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ สีเทียนอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ อ๋อ นี่คือสีเทียนนะคะ สีเทียนก็สามารถ เขาบอกว่า เอ๊ะ สีเทียนนี้มีคุณสมบัติยังไงนะ ก็คือเด็กๆจะโตหน่อยนะคะ ก็ขูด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 ขีดขีดไปเลยค่ะ แรกๆเด็กๆก็แบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นรูปเป็นอะไรใช่ไหมคะ สีเทียนลุยไปเลยค่ะ และสีเทียนนี่ก็คือขึ้นชื่อว่าเทียน เวลาโดนน้ำมันก็ไม่ไม่ไม่ซึมด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเทียนใช่ไหมคะ มันเหมือนกับแวกไปเลยใช่ไหมคะ นี่คือสีเทียนก่อนนะคะ และขยับจากสีเทียนมานิดนึงนะคะ แบบ advance ขึ้นมานิดนึงก็เป็นสีพาสเทลนะคะ คนละสีกันนะคะ คนละคนละชนิดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพาสเทลนะคะสำหรับเด็กที่แบบไปแข่งขันไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้อันนี้ของของคนโตนิดนึง อันนี้ของคนโตนิดนึงนะคะ ก็นี่ก็เป็นสีพาสเทลนะคะ ก็คือสีชอล์กน้ำมันนั่นเองนะคะ สีชอล์กน้ำมันนั่นเองนะคะ ก็ระบายคล้ายกับสีเทียนนะคะ แต่มีความละเอียดประณีตกว่า แล้วก็มีราคาที่สูงกว่าสีเทียนนะคะ อันนี้ก็คือพาสเทลนะคะ อันนี้ก็สำหรับเอ่อคนที่แบบใช้งานแบบพวกศิลปินอะไรเขาใช้นะคะ ถ้าของเด็กๆก็แบบแท่งกลมๆใช่ไหมคะ ครูไม่ได้เอาไม่ได้เอาตัวอย่างแท่งกลมๆมานะคะ อันเหลี่ยมนี่ก็ก็เหมือนกันนะคะ อันเหลี่ยมนี่ก็ใช่นะคะ สีต่อไปก็คือมาที่สีไม้แล้วนะคะ มาที่สีไม้แล้วนะคะ สีไม้นี่เด็กเล็กอาจจะยังไม่ไม่ได้ เพราะว่าต้องเหลาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะพ้นจากอนุบาลมาก็เป็นสีไม้นะคะ นี่สีไม้ค่ะ สีไม้นะคะ ก็คือเออเออนี้ก็ได้เปิดได้อ่าสีไม้ก็มีหลายยี่ห้อนะคะ อันนี้ก็ยี่ห้อที่เขาแบบนิยมนิยมกันนิดนึง ก็นิยมเหมือนกันนะคะ กับอันนี้ก็นิยมกันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาน้อยใจกันนะคะ นี่คือสีไม้นะคะ สีไม้ก็คือ สีที่ต้องมาเหลาอะค่ะ ต้องเหลา ต้องเหลา แล้วก็ใช้ฝนฝนกันนะคะ นี่คือสีไม้นะคะ สีไม้ อ่า สีไม้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างสีไม้นะคะ คือนี่คือสีไม้ ถ้าจะใช้ก็ต้องเหลา อันนี้ เดี๋ยวดูจะถ่ายของ อันนี้สวย อ่า นี่ว้าวว้าวว้าว นี่เป็นเฉดสีนะคะ อันนี้เขาทำมา เขาทำมาสีเยอะหน่อยนะคะ เจ็ดสิบสองสีนะคะ อันนี้ครูรัศมินได้มาเป็นรางวัลที่ว่าเขาไปอบรมที่ที่ตอนราชภัฏนะคะ ได้ที่หนึ่งมาเขาก็ให้อันนี้ค่ะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองสีนะคะ ต่อไปพ้นจากเดี๋ยวได้ให้ตัวอย่างงานนะคะ ดูตัวอย่างสีไม้ ดูดูตัวอย่างเลยไหมคะ สีไม้ สีไม้ใครก็บอกโอ้สีไม้ จะระบายสวยเหรอแหมแค่สีไม้สวยค่ะสวย นี่ค่ะตัวอย่างสีไม้ เดี๋ยวจะเขียนสีไม้ให้ดูนะคะ นี่คือตัวอย่างสีไม้นะคะ ตัวอย่างสีไม้นะคะ ไม่สวยได้อย่างไรคะอย่างนี้ สวยค่ะ สีไม้ก็สวยนะคะ สีไม้ สีไม้นะคะ อยู่ที่เทคนิคนะคะ สีไม้เนี่ย อยู่ที่การฝนเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ นี่คือสีไม้นะคะตัวอย่างประมาณนี้นะคะ สีไม้นะคะ นี่คือตัวอย่างสีไม้นะคะ สีต่อไปนะคะ ขยับยากขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่คือสีน้ำนะคะ นี่คือสีน้ำ นี่คือสีน้ำนะคะ สีน้ำนี่ยี่ห้อเวนโกะนะคะ ยี่ห้อซากุระ ยี่ห้อวินสันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พ้นจากนี้ไปก็เป็นยี่ห้อที่ศิลปินใช้ก็ดังๆแพงๆไปอีกนะคะ เราก็ใช้วินสันอะไรอย่างนี้นะคะ โดยโดยโดยมาตรฐานก็วินสันอย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นักศึกษาใช้นะคะ เป็นสีเกรด student นะคะ ต่อไปก็เป็นสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์ เป็นสีที่ทึบแสงนะคะ ต่างกับสีน้ำโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวให้ดูงานสีโปสเตอร์กับสีน้ำนะคะ อันนี้ก็คือสีโปสเตอร์ก็จะทึบแสง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะ สีโปสเตอร์นี่ก็คือเป็นสีที่แบบว่าเหมือนกับว่ามีแป้งๆอยู่เยอะนะคะ มันจะไม่ใสนะคะ มันจะไม่ใส ก็คือใช้สำหรับงานออกแบบอะไรทั่วๆไปนะคะ นัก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 เรียนมัธยมปลายก็จะใช้สีโปสเตอร์นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ สีโปสเตอร์ ก็จะเป็นทึบแสงนี้นะคะ สีโปสเตอร์ เป็นเป็นงานกราฟิกนะคะ นี่โปสเตอร์ค่ะ สีเขาโปสเตอร์มีโปสเตอร์สองสามแผ่นแบบนะคะ เดี๋ยวนี้โปสเตอร์ธรรมดา โปสเตอร์สะท้อนแสงนะคะ อันนี้ก็เป็นทึบแสงนะคะ ก็จะมาทำไหลซึมอะไรแบบสุแบบใสวิ้งไม่ได้นะคะ สีโปสเตอร์ นี่นะคะ แต่เราสามารถทำเฉดสีได้เยอะนะคะ พวกออกแบบนี่มักจะใช้สีโปสเตอร์อย่างนี้นะคะ มันสามารถทำได้หลายเฉดสีนะคะ ต่อไป สีน้ำ ถ้าสีน้ำก็ตัวอย่างอยู่บนฝาอย่างนี้หมดแล้วนะคะ สีน้ำ นี่คือสีน้ำ สีน้ำ อันนี้ของครูรสมินนะคะ สีน้ำ พวกนี้งานพวกนี้ก็ใช้แสดง อันนี้ก็เป็นหุ่นนิ่งนะคะ สีน้ำหุ่นนิ่ง หรือ still life นะคะ ก็คือหุ่นนิ่ง สีต่อไปก็คือสีอะคริลิกนะคะ เห็นเลยว่าเขาเขียนว่าเลยอะคริลิกนะคะ อะคริลิกหรือว่าอะคริลิกนะคะ อะคริลิกนี่เป็นสีที่ค่อนข้างจะเป็นสีที่ค่อนข้างมหัศจรรย์นิดนึงนะคะ สามารถ สามารถ paint ได้บนหลายวัสดุนะคะ บนหลายวัสดุสาที่ว่าเรียนศิลปะใช่ไหมคะ ก็จะเขียนบน canvas นี้นะคะ บนผ้าใบอย่างนี้นะคะ เออและนี่ค่ะสีอะคริลิกนะคะ สีอะคริลิก นี่คือสีอะคริลิก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูโรสก็จะ สาธิตการเขียนสีไม้ให้ชมนะคะ วันนี้จะเขียนบอนสีนะคะ ใบไม้กำลังฮิตในตอนนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีใครไม่มีปลูกบอนสีนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้ยังไม่ได้ปลูกก็มาเขียนค่ะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เราก็เริ่มจากก้านก่อนก็ได้นะคะ เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มได้แล้วนะคะอืม สีไม้ก็เหมือนกับสีทั่วๆไปที่ เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ บางคนก็ อยากจะหมุนอยากจะอะไรก็ได้ค่ะ บางคนเขาแบบไม่ชอบนี่โอ้มันนั่งอย่างเงี้ยแบบครูรถไม่ชอบไม่ชอบ แบบอื่นก็บางคนเขาก็หมุนก็ได้นะคะอ่ะหมุนอยากหมุนก็หมุนอ่ะอันนี้ให้หมุนดูให้ดู หมุนก็ได้ค่ะ ไม่อยากทำเป็นเส้นๆอย่างนั้นน่ะไม่ชอบหมุนเอาก็หมุนก็หมุนไป ก็หมุนก็ได้นะคะเทคนิคหมุนนะคะเทคนิคหมุนๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับสำหรับสีไม้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือบอนนะคะ ได้บอนมาแล้วสองใบนะคะ ได้บอนมาแล้วสองใบนะคะ อืมใครที่ชอบบอนนะคะ ก็ เขียนบอนตามไปด้วยได้เลยนะคะ แบบเมื่อกี้ค่ะที่ที่ที่ถ่ายถ่ายเก็บไว้นะคะ บอนนี้ก็แบบไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรนะคะ ก็ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะอือฮึสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ ก็จะเป็นต้องติดตามนะคะ ไม่บอกว่าเขียนอะไรนะคะ เป็นสีน้ำนะคะ เป็นสีน้ำจะเป็นดอกกุหลาบหรือจะเป็นใบบอนหรือจะเป็นดอกอะไรก็ติดตามอาทิตย์หน้านะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอ่อให้กับ ที เค ทอสีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ